ส่วนนี้คือว่าเป็นส่วนจัดแสดงที่ใหญ่ที่สุดในอควาเรียม
นี่คืออุโมงค์ที่แบบอยู่ในหนัง Snap อะคุณผู้ชมคือ
อย่างก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกันกับปลาที่อยู่อาศัยที่นี่
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ ที่แบบว่าหาดูได้ยากนี้ก็จะเป็นโถงไฮไลท์นะคะที่บอกว่าเราคือประเทศไทยเราต้องมีอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังและลูกปัดนะคะวันนี้เรามาที่นี่ค่ะโลกใต้ท้องทะเล SEALIFE Bangkok ที่สยามพารากอนค่ะเรามาลุยตามหนังเรื่อง Snap แค่ได้คิดถึง กับฉากสุดโรแมนติกฉากนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ใช่ปะ เนี่ยแบบเนี้ย
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับไกด์ที่จะพาเราเที่ยวชมโลกใต้ท้องทะเลแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่แก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แก้มค่ะวันนี้ค่ะมาเพราะว่าตามหนังเรื่อง Snap มาแล้วมันมีฉากโรแมนติกก็คือมาเที่ยวใต้ท้องทะเลก็เลยอยากให้พี่แก้มช่วยพาดูที่นี่หน่อย
ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอุทยานนะคะ อุทยานสัตว์น้ำแล้วก็จะมีส่วนจัดแสดงทั้งหมด 10 โซนนะคะจุดเริ่มต้นตรงนี้ที่เรายืนอยู่อะค่ะ
ค่ะ
จะเป็นปลาพวกที่อาศัยอยู่ในแนวปะการังต่างๆ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์
ค่ะ
มาส่วนใหญ่จะเป็นนำเข้ามาค่ะ ก็จะมีในไทยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่หาดูได้ยากด้วย
จุดแรกที่จะพาไปชมค่ะพี่แก้มตรงไหนเอ่ย
อันนี้เราจะจำลองมาให้เห็นว่าใต้ท้องทะเลที่มันมีความมืดอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างๆ นานาที่เรืองแสงเนาะ
อุ้ยแต่ทางข้างล่างมีปลาด้วยนี่ค่ะพี่แก้มค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะแบบว่าสามารถที่จะมองจากมุมบน
จอตรงข้างหลังเรานี้ก็สามารถเล่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดจับปุ๊บอะมันก็จะเป็นแบบกระจายสี
อ๋อเป็นแบบนี้
ก็จะเป็นพวกแสงเรืองแสง
โว้ ที่นี่เปิดให้บริการมานานหรือยังคะพี่แก้มคะ
15 ปีแล้วค่ะ
โว้15 ปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นอุทยานใจกลางกรุงเทพเลยไหมสำหรับที่จะดูสัตว์ใต้ท้องทะเลอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นโซนปลาการ์ตูน
ส่วนใหญ่แล้วปลาการ์ตูนนะเขาจะอาศัยอยู่ในแนวเขตของแบบที่มีปะการังคอย
ค่ะ
อยู่ชุกชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาก็ต้องแบบเหมือนเข้าไปซ่อนตัวเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่าธรรมชาติสมดุลมาก
ค่ะ ค่ะก็เลยทำเป็นแบบ
อันนี้จะเป็นปลาไหลสวนค่ะ เขาจะฝังตัวเองลงไปในทราย ก็จะหาดูได้ยาก
ขนาดตัวเขาคือแค่นี้เลยไหมคะพี่แก้ม
ใช่ค่ะก็แค่นี้ก็คือความยาวก็ประมาณ1ไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นโซนของม้าน้ำอะค่ะ
ค่ะ
ม้าน้ำก็จะมีหลากหลายชนิดอะนะคะ ที่แบบว่าหาดูได้ยากก็จะมีความแตกต่างกันแต่ละชนิด
ค่ะ คือพี่แก้มค่ะในหนัง Snap อะค่ะเขาจะมีแบบฉากหนึ่งที่พระเอกนางเอกเขาจะไปอยู่ในอุโมงค์ที่เป็นแบบอุโมงค์ที่เป็นสัตว์ทะเลเยอะค่ะที่นี่ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะพี่แก้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ่ายที่นี่
อ๋อถ่ายที่นี่ด้วยเขามาถ่ายที่นี่คุณผู้ชมอยากไปเห็นเลย
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้น
มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คืออุโมงค์ตรงนี้เนี่ย เราเรียกเป็นโซนไฮไลท์ว่าอะไรคะตรงนี้
ตรงนี้มันจะเป็นอุโมงค์ที่อยู่ใต้น้ำที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี้คือว่าเป็นส่วนจัดแสดงที่ใหญ่ที่สุดในอควาเรียมนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะมานั่งดูได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนไฮไลท์
ค่ะ ค่ะ คือความพิเศษของตัวอุโมงค์อันนี้ค่ะพี่แก้มให้เล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าความโค้งของกระจกอะไรต่างๆ
ก็จะเป็นแสงแบบที่เราเลียนแบบธรรมชาติเนาะใต้น้ำก็คืออาจจะไม่ได้แบบมีแดดแรงมากมีอะไรมากแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกันกับปลาที่อยู่อาศัยที่นี่
ค่ะ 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 อืม
นี้ก็จะเป็นโถงไฮไลท์นะคะที่บอกว่าเราคือประเทศไทยเราต้องมีอะไร
ค่ะ
เราก็จะมีนางยักษ์
ค่ะอ๋อเนี่ยผีเสื้อสมุทรมีนางยักษ์อยู่ในนี้
ใช่ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นโลนันก็จะมี2ตัว
ค่ะ
ก็จะเป็นปลากระเบนที่ค่อนข้างหายาก
ค่ะ แต่เหมือนฉลามเนาะ
ที่นี่เราจะมีฉลามทั้งหมด5ตัวนะคะ ถ้าเป็นฉลามเสือทราย
เขาก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่แกมวนไปวนมาให้เราเห็น
ใช่ใช่ใช่ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกฉลามครีบดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเมื่อกี้ที่เราเจอคือ
ค่ะ
leopard shark ก็จะเป็นแบบพวกฉลาม
ค่ะ
nurse พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกที่แบบอาจจะไม่ได้ดุร้าย
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
มันมีอยู่จริงอยู่
เออ
ในท้องทะเลเนาะ
ค่ะ มันรู้สึกมันเติมเต็มความฝันหลายๆอย่างการที่เราจะได้มาเที่ยวมาดูอควาเรียมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งและที่สำคัญคือการที่เราได้มาที่นี่นะคะเราก็ได้มาลุยตามหนังเรื่อง Snap แค่ได้คิดถึงนะคะก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนในสมัยมัธยมที่มีความรักต่อกันแล้วก็มีโอกาสหนึ่งที่เขาได้กลับมาเจอกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ละกันที่อยู่ในฉากของเรื่องนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะแวะมาที่นี่ให้พี่แก้มฝากนิดนึงค่ะว่าสถานที่ตั้งแล้วเข้ามาถึงจะได้มาชมอะไรบ้างค่ะพี่แก้ม
ค่ะก็ SEALIFE Bangkok นะคะตั้งอยู่ที่ชั้น B1 นะคะสยามพารากอนนะคะสำหรับที่นี่ตอนนี้เรามีการจัดแสดงแล้วก็เปิดให้บริการทุกๆวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะแล้วก็ ประตูด้านหน้าจะปิดในเวลา 1 ทุ่มนะคะก็คือจะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับลูกค้า
ค่ะ
นะคะก็มีสัตว์น้ำมากมายมากกว่า 4,800 ชนิดนะคะ เกือบ 5,000 ชนิดเลย สามารถที่จะพาน้องๆ หนูๆ เข้ามาชมกันได้
มากันได้นะคะคุณผู้ชมส่วนใครนะคะอยากจะชมภาพยนตร์เต็มๆนะคะก็สามารถชมได้นะคะ Snap แค่ได้คิดถึงค่ะรับชมได้ทาง True4u ช่อง 24 เวลา 4 โมงครึ่งนั่นเองส่วนวันนี้ลูกปัดและพี่แก้มและรายการลุยตามหนังนะคะหมดเวลาลงแล้วสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11:20 น.ทาง True4u ช่อง 24 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ